อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับผมหน่อยเพิ่มพูนครับผมวันนี้เราก็ มารีวิวอีแตนนี้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้กับผู้ที่หารถได้ใช้งานนะครับ ผมวันนี้เป็น โค้งป่าอีแตนนะครับสำหรับคันนี้ผมเอาเครื่อง เก้าสิบห้า ทดลองระบบนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับเดือนเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยสิบหก เราก็จะมีอีแตนที่ทำเสร็จแล้วมารีวิวนะครับคันนี้ก็เป็นโครงเปล่านะครับอีแตนมือสอง เป็นโครงเปล่าอีแตนมือสองนะครับผมระบบระบบเบรกเกียร์เช็คหมดแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับคันนี้เปิดจองนะครับผมราคาเฉพาะโครง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทก็คือเป็นกระบะพื้นไม้เดิมนะครับผมพื้นไม้มะค่าคันนี้เดี๋ยวผมจะส่งให้ดูนะครับผมว่ารูปทรงเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเดินดูรายละเอียดรถโดยรอบคันกันเลยนะครับผมโอเคครับ อ่าสำหรับคันนี้ก็รายละเอียดรถนะครับผมคันนี้ก็เดี๋ยวเรามาให้ดูกันนะครับว่าเป็นโครงคัสซีของอะไรนะครับวันนี้ร้านสอเพิ่มพูนนะครับผมสอเพิ่มพูนรถอีแตนพิจิตรนะครับวันนี้เราก็มีอีแตนมานำเสนอคันนี้ก็เป็นอีแตนมือสองที่ว่าทำเสร็จแล้วนะครับผม ก็ทำเสร็จแล้วยังไม่มีใครจองนะครับผมเพิ่งทำเสร็จนะครับวันนี้เราก็มาให้ดูรายละเอียดโดยรอบคันนะครับอันนี้ผมเอาเครื่อง เก้าสิบห้า ทดลองนะครับเป็นคัสซีของรถยนต์อันนี้เป็นคานด้านหน้านะครับผมช่วงแหนบนะครับอันนี้เป็นช่วงแหนบด้านล่างเป็นคานตรงนะครับผมเป็นคัสซีรถยนต์ทำอ่า ทำเป็นคานตรงแล้วก็ มีแหนบรองรับนะครับผมคันนี้ก็ นี่ครับสภาพพื้นโครงคัสซีนี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับคัสซีก็สวยอยู่ครับผมเหมาะกับการบรรทุกนะครับ นี่ครับมีสปริงเกาะท้ายนะครับยาง ล้อหน้าเป็นยางขอบสิบสี่ยางหกร้อยนะครับผมยางหลังก็เป็นยางเอ่อสภาพยางก็จะประมาณนี้เลย สภาพยางเป็นยางหกห้าศูนย์ขอบสิบสี่น็อตล้อหกรูนะครับเพลาท้ายนี่ครับสภาพเพลาท้าย อันนี้เป็นสภาพเพลาท้ายนะครับผมอันนี้เป็นสภาพคัสซี นี่ครับคัสซีโอเคอยู่ครับผมนี่ครับเกียร์เป็นสี่เกียร์เดินหน้านะครับเกียร์ห้าถอยแล้วก็ระบบเบรกน้ำมันนะครับระบบเบรกน้ำมันอันนี้เช็คให้นะครับเช็คให้หมดนะครับคันนี้ก็ ระบบใส่สายพานก็จะเป็นหัวหมูนะครับ ระบบใส่สายพานจะเป็นหัวหมูวินล่างหน้าเจ็ดนะครับอันนี้ผมทดลองเอาระบบใส่ก็คือใส่แค่ลองขับนะครับผมเอาสายพานเส้นเดียวใส่วินบนใส่หน้าสี่วินล่างใส่หน้าเจ็ดนะครับ ระบบใส่สายพานเป็นหัวหมูนะครับวินล่างหน้าเจ็ดวินบนหน้าสี่ทดลองระบบนะครับเอาเครื่องเก้าสิบห้าทดลองระบบ อันนี้ก็จะเป็นสภาพยางฝั่งนี้นะครับผมสภาพยางฝั่งนี้อันนี้สภาพคัสซี ช่วงล่างครับผม อันนี้สภาพคัสซีช่วงล่างนี่ครับ ก็ยางท้ายก็น็อตล้อหกรูยางหกร้อยห้าสิบขอบสิบสี่ สภาพกระบะความยาวนะครับอยู่ที่สามเมตรนะครับผม ความยาวของกระบะอยู่ที่สามเมตรความกว้างของกระบะอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับกระบะเปิดได้ด้านท้ายด้านเดียวนะครับเปิดได้ด้านท้ายด้านเดียวคันนี้นะครับเปิดได้ด้านท้ายด้านเดียวความกว้างก็อยู่ที่เมตรห้าสิบ ความยาวอยู่ที่สามเมตรนะครับ คันนี้เป็นกระบะไม้เดิมนะครับผมไม้มะค่านะครับ อันนี้สภาพพื้นไม้ด้านในนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับผม สภาพพื้นไม้เดิมเป็นไม้มะค่านะครับ กว้างเมตรห้าสิบจากซ้ายไปขวานะครับความยาวจากหลังที่พิงถึงท้ายอยู่ที่สามเมตร อันนี้เป็นระบบ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายดวงไฟเราใส่ให้นะครับผมแต่ระบบอ่าลูกค้าต้องไปเดินเอาสำหรับคันนี้นะครับผมอ่าอันนี้เป็นช่วงโช้ค ช่วงแหนบนะครับผมช่วงแหนบช่วงล่างนะครับผม ชุดเบรกนะครับเปลี่ยนผ้าบงผ้าเบรกสปริงเบรกให้ใหม่หมดแล้วนะครับคันนี้นะครับชุดเบรกเราใส่ให้ใหม่นะครับคันนี้ อ่าอันนี้เป็นสภาพยางฝั่งนี้โดยรอบคันก็เหมาะครับผม เหมาะกับการบรรทุกใครหาเข้าไร่เข้าสวนนะครับผม ใครหาเข้าไร่เข้าสวนร้านเราเป็นร้านมือสองนะครับผม คันนี้ในรหัสหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ คันนี้มาในรหัสหนึ่งหนึ่งเจ็ดราคาเฉพาะโครงอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเฉพาะโครงอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนี่ครับ ก็ช่วงนี้นะครับผมเป็นเดือน กรกฎาคมนะครับผมเดือนเจ็ดเดือนหน้าก็บางท้องที่บางบางเขตพื้นที่ก็จะเริ่มมีมันออกนะครับผมก็ ใครหาใช้งานนะครับผมลากมันนะครับลากอ้อยปลายปีคันนี้เหมาะเลยครับผมความยาวกระบะอยู่ที่สามเมตรนะครับกว้างเมตรห้าสิบนะครับความสูงของกล่องอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ อ่าอันนี้เป็นคัสซีรถยนต์นะครับเกียร์สี่เกียร์เดินหน้าเกียร์ห้าถอย นะครับคันนี้เบรกน้ำมันสองล้อหลัง ใครหาใช้งานนะครับผมคันนี้ก็พร้อมอีกคันนะครับผมเป็นราคาที่เกษตรกรจับต้องได้นะครับผมราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับร้านเราเป็นร้านมือสองครับผมบางจุดบางตำแหน่งมีตำหนินะครับร้านเราเป็นร้านมือสองบางจุดบางตำแหน่งมีตำหนินะครับบางจุดบางตำแหน่งก็จะมีตำหนิบ้างนะครับก็จะให้ดูก่อนว่ามีโบมีอะไรตรงไหนบ้างมีบุบมีไม้ไม่เต็มนะครับก็จะให้ดูก่อนเพราะว่าร้านเราเป็นร้านมือสองนะครับผม ก็แต่ระบบระบบเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเราถ่ายให้นะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายถ่ายให้สนใจนะครับผมมาดูรถจริงได้ที่พิกัดร้านตำบลวังงิ้วอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับติดกับข้างวัดวังกะเหลืองตำบลวังงิ้วอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรติดกับข้างวัดวังกะเหลืองนะครับ หรือท่านใดนะครับอาโซมาสอบถามรายละเอียดก็โทรมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง นะครับผม หรือท่านใดจะโทรมาสอบถามรายละเอียดก็โทรมาได้นะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง นะครับไลน์ก็ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับหรือว่าท่านใดจะสะดวกมาดูก็มาดูได้นะครับผมที่ร้านนะครับก็ร้านเราเป็นมือสองนะครับผมต้องขอขอบพระคุณผู้ที่ติดตามนะครับผมแล้วก็ผู้ที่แชร์ให้นะครับผมแล้วผู้ที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางร้านนะครับผมทางร้านก็ต้องขอขอบพระคุณครับผมทางร้านมีรถมานำเสนอคันนี้ยังว่างครับผม คันนี้ยังว่างเป็นราคาเฉพาะโครงป่าอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาเฉพาะโครงป่าอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผมช่องสอเพิ่มพูนนะครับผมก็ยินดีให้บริการขอบคุณมากครับ